เอาสวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคนครับ บรรยากาศเช้าๆครับ มาเบิ่งอ่าแปลงผักอ่า เจนุ่นนะครับ <laughs> เป็นไดครับ แจ๋วบ่ครับเฮ้ย สาเหตุที่บ่ได้มาดูแลนะครับก็ ปลูกแล้วไก่มันมาเคลียร์นะครับ แล้วมันบ่เกิดนะครับ เบิ่งว่าครับ มันเกิดแต่เนี่ย ขนาดเอามาล้อมแล้วมันยังบินข้ามมาเคลียร์ได้ครับ
นี่คือผักผู้รอดชีวิตนะคะ
นี่
ผักสลัด
ผักที่รอด ชีวิตก็คือพู้นล่ะครับ อยู่เทิงๆ ทีนี้มันมันมาเคลียร์แต่ทางล่าง มันบ่ไปเคลียร์ทางเทิง ทางนั้นก็เลยรอด
อันนี้ อันนี้คือเอามาเอาจากข้างล่างนี่มาปลูก เพราะว่าไก่มันเคลียร์จนเราเบิดไง
บ่
ดูไปดูต้นหอมที่มันรอดชีวิตสิ มันก็ยังอยู่ตรงนั้น ใบเหลืองเบิดแล้ว
นี่ เอ้า
นี่คือต้นมะเขือเทศที่รอดชีวิตนะคะ
นี่ครับต้นมะเขือเทศรอดหลายต้นอยู่ครับสามต้นสี่ต้นก็แยกเอาไปปลูกเทิงๆ เดี๋ยวมาเบิ่ง ใส่ต้นหอม นี่
นึกว่าหยานึกว่า
ต้นหอม ต้นหอมก็รอดครับรอดน้อยๆครับ ขนาดปลูกเป็นแถวเอ้ยเนี่ยมันก็รอดอยู่นี่ อันนี้เอาเม็ดปลูกได้ครับนี่บ่ได้เอาหัวมาเสียบ
มันคือ ไก่มันอันนี้ไก่มันเคลียร์
ปกติ ปกติปกติเอาหัวเสียบเนาะ
อืม ไก่มันเคลียร์ เนี่ย
เบิ่งผักชีครับ
<laughs> มันไม่ได้จริงๆก็มันเขี่ยตั้งแต่แรกอะแล้วมีผักมันกระจัดกระจายไปหมดเลย
เฮ้ยนี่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  นี่ผักชีคือกัน
โอ้ยต้นนี้มันคือน่าสงสารแต่ บ่ได้กินหย่อนดอกนี่จังหน่อยแล้วมันก็มาจิกอีกเบิ่ง
อืม
มันต้องทำ
แล้วผู้ใดเอาแนวล้อมออก
เรานี่แหละจะล้อมไปเพื่อประแสงอะไรล่ะ อยากทำแบบว่า
ทำไม
ตีไม้ไผ่ขึ้นมาทำเป็นเป็นสูงสูงใช่ไหมแล้วก็ปลูกแบบไฮโดรโปนิกอะใช้น้ำ
อืม
เจียวเลยไก่ก็เขี่ยไม่ได้
อืมพุ่นปานว่าเพิ่นมีเวลาว่าง ว่างแต่วันอาทิตย์ ยามแลงก็กลับถึงหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งมื้อคืนเกือบทุ่มหนึ่งครับ
ไปหาผู้ชาย
โอ้ยเด็ดหยังต่ำแท้
ไปแอลผู้ชาย
หึ คือเด็ดต่ำแท้
โอ้ยอึ
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นกวนตีนละเอ้า
ก็ได้กินอยู่เบิ่งว่ะ
เออก็ได้กินนั่นล่ะ <laughs>
เฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรอย่างนี้วะ
บ่ฮู้ ไปบ้านก่อนเด้อ
ห่วย
ห่วย คนสิไปบ้านไหม
อันนี้ อันนี้ต้นใหญ่
เป็นหยัง
ก็ดีใจแล้วโอ้ยมาทั้งรากเลย
<laughs>
นี่ก็ได้กินอยู่ สลัดก็ได้กินอยู่มะเขือเทศสิออกหน่วยบุ
มึงมีหอดขี่ม้า <laughs> ติดเหลืองด้วยคลิปข่อย
ปุ๋ย ปุ๋ย
ปุย
ปุ๋ยชั้นดี
เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นทุเรียนครับ โอ้เดี๋ยวสอง นี่ นิ้วก็บ่ดีครับ หนึ่งต้น อันนี้ต้นนี้คือสีกระแดงครับ ต้นนี้บ่ใหญ่จักเที่ยเลย อันนะอ่ะต้นนึงต้นนั้นต้นหนึ่งครับ ปุ่น ต้นนี้บ่ขึ้นเลยครับซ้ำนี้แต่โดนแล้วเด้ พุ่นมีต้นหนึ่งอยู่พูนครับสูงคือกันสูงเกือบซ้ำต้นนั่นแหละ โอ้ยผู้สาว สาวซ้ำหน่อย เร็วเร็วเร็ว ให้มาเบิ่งผู้สาวซ้ำหน่อยอย่างนี้
เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเบิ่งสวนทุเรียน
แม่เจนุ่นนี่ ปลูกทุเรียนนะครับจักไรนะ
ไม่รู้เพิ่มอะไรอันเก่า อะไรบ่
อันเก่าหาไรเพิ่มอีกปลูกเพิ่มอีก
ไม่รู้ว่ากี่ไร่ไม่รู้
โอ้เจสวนทุเรียนตัวนี้ ฮะ
ปลูกไว้กินบ่ได้แม่บอกว่าปลูกไว้กินก็พอบ่ขายเหรอนะ
ว้าหาอะไรสิกินยังไงผู้เดียวเบิดเอา
เอาญาติโก
สิว่าแจกพี่แจกน้องเบิด ติ
ญาติโกโหติกาก็ต้องได้กินอิ่มเลยเนาะ
อืม
อันดับแรกต้องลูกก่อนแหละ
อืม
ลูกต้องกินอิ่มก่อนแหละ ใบก็บ่เหลือไก่มันจิกกินเบิด
ใบกระจิก
เป็นไปขายกินให้เบิดแต่นอกไก่บ้าน
ว้าย ไก่จบปริญญาเด้ มันขึ้นไปนอนตั้งปลายไม้พุ่น จับยากก็ยาก สลาดขึ้นอย่างนี้ ไก่บ้านผมนะ ถ้าสิจับมันต้องจับยามแลงครับ
โอ้ยอยากกินผักสลัดเนาะ
โอ้ยผักสลัด โอเคครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ